สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มารีวิวแนะนำเครื่องมือช่างจากทาง DEWALT นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดบล็อก 1/2 นิ้ว หรือว่า 4 หุนของทาง DEWALT ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่นิยมใช้กันนะครับ 4 หุน ตัวนี้จะมีอยู่ 23 ชิ้นด้วยกัน รหัสชื่อรุ่นจะเป็น DWMT74739 นะครับ ตัวนี้ มีรับประกันตลอดอายุการใช้งาน สามารถใช้งานร่วมกันกับพวกบล็อกลมบล็อกกระแทกได้เลยนะครับ ในส่วนของฟันเฟืองด้ามขันเนี่ยจะเป็นแบบละเอียดนะครับ 72 ฟัน ถาดเครื่องมือด้านในสามารถเคลื่อนย้ายออกได้นะครับ แล้วก็กล่องกันกระแทกด้วย ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะบอกรายละเอียดของด้ามขันนะครับ ก็คือฟันเฟืองที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมีความละเอียดถึง 72 ฟันนะครับ ซึ่งการที่เฟืองมันละเอียดขนาดนี้นะครับ มันทำให้องศาในการขันของด้ามขันหรือว่าด้ามก๊อกแก๊กเนี่ยใช้องศาแค่ 5 องศาเท่านั้นเองนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเอาไปใช้งานในพื้นที่แคบๆที่มันมีพื้นที่ในการทำงานน้อยนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ ส่วนตัวเหล็กที่เอามาใช้ทำเครื่องมือตัวนี้ก็เป็น chrome vanadium steel นะครับ ก็มีความแข็งแรงทนทานดีมากเลย เดี๋ยวมาแกะดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าชิ้นงานจะสวยขนาดไหนสำหรับล็อกเนี่ยจะมีอยู่ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับ ล็อกได้แน่นหนามาก เปิดออกมานะครับ งานสวยงามมาก แล้วก็งานดูหนานะครับ ดูแข็งแรงดีทีเดียวสำหรับลูกบล็อกเนี่ยจะมีอยู่ 20 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็นหน่วยมิลอยู่ 10 ตัว แล้วก็หน่วยหุนอีก 10 ตัวนะ ฝั่งนี้จะเป็นหน่วยหุนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน่วยมิลมาดูชิ้นงานของลูกบล็อกกันนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าสวยๆหนาๆเลยนะครับ งานดูแข็งแรงมากสำหรับลูกบล็อกเซตนี้นะครับ มีการเคลือบ Black Oxide หรือว่าการรมดำนะครับ ป้องกันสนิมที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องมือนะครับ ลูกบล็อกแต่ละตัวเขาจะมีรหัสชื่อรุ่นที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่าง 2 ตัวนี้ 24 22 มิลเนี่ยก็จะมีรหัสที่แตกต่างกันไป ขนาดเล็กสุดของหน่วยมิลเนี่ยจะอยู่ที่ 13 มิลนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมา 14 15 16 17 18 19 แล้วก็ 21 22 แล้วก็ 24 มิลเนี่ย 24 มิลนี่คือใหญ่สุดนะครับ 13 แล้วก็ 24 ส่วนฝั่งที่เป็นหน่วยหุนนะครับ ตัวเล็กสุดก็จะเป็น 7/16 ส่วนตัวใหญ่สุดก็จะเป็น 1 นิ้วนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวอื่นก็คือตามที่ผมขึ้นให้ดูหน้าจอหน้าตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอีก 3 ตัวที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นด้ามขันนะครับ หรือว่าด้ามก๊อกแก๊กนะครับ งานดูแข็งแรงหนาหนักทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ สามารถที่จะปรับให้มันหมุนฟรีทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ ก็ปรับตรงนี้ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่ามันมีลูกปืนอยู่นะครับ ลูกปืนตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับล็อกเข้ากับลูกบล็อกนะครับ ถ้าดูที่ลูกบล็อกนะครับ มันจะมีรูนะ เราก็เสียบเข้าไปให้มันตรงรูตรงนี้ จากนั้นก็ปล่อยนะครับ ยังไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดเลยนะครับ ถ้าจะปลดล็อกเราก็กดนะครับ ปุ่มด้านหลัง ใช้งานนี่หายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดร่วงลงมา ในส่วนด้ามจะเป็นลักษณะวงรีนะครับ ถือว่าจับได้แน่นจับได้ถนัดมือดีมาก อีกตัวถัดมาจะเป็นด้ามต่อความยาวนะ ตัวนี้ความยาว 5 นิ้ว ก็มาต่อกับลูกบล็อกโดยตรงได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ต่อใช้งานกับพวกไขควงกระแทกต่างๆนะครับ ถาดเครื่องมือที่อยู่ด้านในเนี่ยเราสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เอาไปใส่กับพวกลิ้นชักหรือว่าตู้เก็บเครื่องมือได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกล่องเนี่ย เราใช้ไอ้ตัวกล่องที่มีลักษณะเหมือนกันมาทับซ้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับสองข้างเข้าไป ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วนะครับ หิ้วไปใช้งานได้สะดวกมากเลย เวลาใช้งานก็ใช้งานได้กับบล็อกลมบล็อกไฟฟ้านะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น DEWALT DCF 901 ก็จะเป็นบล็อกขนาด 4 หุนนะครับ ตัวนี้แรงดีมากทีเดียว หรือจะมาใช้กับ DCF 801 ซึ่งเป็นไขควงกระแทกแบบนี้ก็ได้ เราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาไปใช้งานร่วมกันกับลูกบล็อกต่างๆได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีมากเลย ใช้ได้ทั้งบล็อกใช้ได้ทั้งไขควงกระแทกนะครับ หรือเราจะออกแรงหน่อยก็ได้นะครับ ก็ใช้ด้ามขันที่เขามีมาในเซตนะครับ มาทำการขันได้เลย โดยที่มันสามารถที่จะปรับให้หมุนฟรีด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดบล็อกอีกตัวหนึ่งจากทาง DEWALT นะครับ ที่น่าใช้งานมากทีเดียว งานดูแข็งแรงนะครับ ทนทาน ก็หายห่วงได้นะครับ ในเรื่องของคุณภาพของ DEWALT นะครับ ส่วนท่านไหนสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada รวมถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ประมาณที่ 3,000 บาทบวกลบนะครับ อาจจะมีถูกกว่าหรือว่าแพงกว่าบ้างในแต่ละร้านค้านะครับ ก็ลองไปเช็คไปเปรียบเทียบราคาดูเองได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่อยากไปค้นหาเองเดี๋ยวผมใส่เป็นลิงก์สินค้าไว้ให้ด้วยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอตรง description ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อจากตรงนั้นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอรีวิวชุดบล็อกของทาง DEWALT นะครับ DWMT74739 ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ